เราต้องทำให้มันโก้ให้มันแปลกที่อยากจะจัดงานนี้มันไม่ใช่เพื่อทำให้พี่รวยนะใครสวยใครเปรี้ยวใครอยากจะหลุดก็มาพี่จะทำทั้ง
เออ
End District นะคะ
หืม
ให้เป็น destination ของ Halloween Night อยากให้เขาสนุกให้เขาหลุดให้เขาได้ปลดปล่อยซึ่งไอ้ปลดปล่อยนี่สำคัญนะ
รอ เออ ใช่เพราะว่า
มันมีความเครียดเยอะไม่นั่งนึกว่าเอ๊ะ
อืม
Halloween มันคือวันอะไร
อืม
เป็นวันอะไรที่จะทำให้มันมีความหมายพี่ก็เรามานึกว่าเอ๊ะจะทำธีมอะไรดีเราต้องทำให้มันโก้ให้มันแปลก
อืม ธีมของชื่อ
ธีมที่ชื่อ
มัน inspire มาจาก
นี่ love
love
แต่ว่าแปลว่า eternal love
love เออ
ที่ eternal love เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าคนที่ตายไปแล้วเขาต้องทานเลือดคือเลือดคือชีวิตของเขา
อืม อืม
มันก็เลยเกิดจากคำว่าเลือดเลือดที่มีความบริสุทธิ์ในแง่ของความรัก
อืม
ไม่ใช่เลือดที่เกิดจากความเกลียดชังฉันอยากจะทำอะไรที่อย่างที่มัน เป็นอะไรที่แบบเป็น passion ของฉันอะ
เออ
ว่าฉันต้องการแบบจะร้องเพลงออเปร่าออกมาหรือฉันอยากจะ เต้นระบำที่สวยที่สุด
ชื่อว่า
Bloodlust Desire โอ้โห
Bloodlust พี่ต้องการสื่อว่าอะไรอ่ะ
แรง คือมันเป็นความกระหายอะค่ะที่ว่าฉันนอนหลับในโลงมานานแล้วอะ
อืม
ฉันหลับในโลงมาตั้งปีแล้วอะ
อืม
ฉันตื่นขึ้นมาฉันก็แบบฉันอยากจะเจอสาวที่ฉันรัก แล้วฉันก็แบบฉันจะทำอะไรก็ได้เพื่อสาวฉันรักเนี่ยรักฉันต่อไปก็ต้องไปดื่มเลือดสาวให้เขามีชีวิตอยู่อมตะ
เออ เออ
ที่สาวที่ไปเนี่ยอาจจะมีสาวสวยเลยซึ่งที่เราก็มีสาวสวยๆเยอะเพราะว่า
อืม
ต้องให้มันดู sensual หน่อย
ครับ
แต่ไม่ถึงกับเซ็กซี่มากแต่ sensual ก็ไม่ใช่ vulgar แต่ว่าออกมาแล้วมีการแสดงที่แสดงถึงความรักที่มันอมตะ
พี่ทำเป็น sequence ไหมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหลังอะไรเงี้ย
ม
เวลาคนก็ถามพี่ว่างานนี้จะมีอะไร
ี คืออันแรกเราก็จะเริ่มก่อนเราก็อาจจะแบบว่าใครที่มาเร็วแล้วก็มาซื้อบัตรซึ่งถูกมากใบละ1,000
อืม
บาทเอง1,000 บาทเอง
ที่ผมฟังผมว่า4-5 พันนะ
1,000 เดียวพี่ไม่เอาเยอะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็เลยว่าให้เขาได้มาสนุกกันให้เขาแต่งตัวมานะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ อืม ครับ
แต่แล้วก็ถ้าใครมาเร็วหน่อย8 โมงถึง9 โมงก็เอาเบียร์ไปขวดหนึ่งฟรีถ้าเกิดเราจะก็มาทำโต๊ะพี่มี
อืม
VIP โต๊ะ VIP ก็อาจจะแบบว่าแขกที่แบบเขาต้องการที่แบบเป็นแขกของเขาอะในเพื่อนของเขาสนุกสนุกของเขาก็ไปมี
อืม อืม
VIP ที่อยากจะจัดงานนี้มันไม่ใช่เพื่อ ทำให้พี่รวยนะ แต่พี่ว่าจัดเพื่อ inspire ว่าเมืองไทยทุกอันเนี่ย ทุกแห่งเนี่ย ทุก entertainment เนี่ยควรจะแต่งตัวเองเป็นฮาโลวีนทั้งหมด
อืม
คนโบกรถพี่อ่ะจะต้องแต่งฮาโลวีนเลยนะ
อืม
อ่ะแล้วเสร็จแล้วมันมี Thriller จำน้ำเพลง Thriller
ครับครับครับที่ไมเคิลแจ็กสัน
ใช่ซึ่งพี่จะเอาคนนี้ไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตพี่เนี่ยพอถึงเวลาแล้วร้องเพลง Thriller แล้วออกมาเต้นเนี่ยคนมันก็สนุกใช่
แต่เตันตันตันเหรอ เหรอ จริงเหรอ
พี่ทำจริงๆ
พี่ได้บ้าเหมือนกันเนาะเราไม่เคยได้มีโอกาส collab กันและครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่หลายๆคนจะได้ มาลองเห็นประสบการณ์
มาเที่ยวนะ
ใหม่ และทุกคนคือไอ้ความสนุกเพลงเพลิงนี่มันรู้อยู่แล้วว่ามันคือเราทำกันมาเยอะมัน experience เรื่องของดนตรีมันเต็มที่
นี่น้องต้องชวนเขามาเที่ยวนะ experience
แต่ในแง่ของการได้มาแต่งตัวได้มาเจอผู้คนที่เหมือนกันก็คือคนที่อยากแต่งตัวคนที่อยากออกมาเที่ยว และเชื่อเลยว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะต้อง
วันปล่อยวันปลดปล่อยปลดปล่อยแต่ว่าต้องมาด้วยความรักนะจ๊ะ
พิเศษ ปล่อยทุกอย่าง เออ
คือมารักกัน
เออ
ฉันไม่รู้จักเธอก็จริงแต่ว่าฉันก็ให้ความรักกับเธอที่ต้องการตรงนี้
อืม
แล้วฉันก็รู้สึกว่าคนเราก็กอดกันได้รักกันได้จะเป็นผีเป็นผีแต่ว่ามันคือ
ครับ
eternal love
เราลงล็อกไว้วันเสาร์ที่ 26 เพราะว่าถ้า 31 มันก็จะอาจจะวันธรรมดา แล้วคนอาจจะไม่สะดวกก็เลยเลื่อนขึ้นมาเป็นวันเสาร์ที่ 26 นะครับ
วันเสาร์ เพราะอะไรมันจะได้เขาจะได้มีเวลาแต่งตัว
ก็เดี๋ยวดูภาพ
ก็
insert ที่เราจะขึ้นในขณะนี้ก็ reference มันจะประมาณนี้ เธอตั้งใจมากนะครับแต่อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนจะมาร่วมงานนี้หมด
แล้วมีโชว์ด้วยจัดงาน ใช่สิจ๊ะใครสวยใครเปรี้ยวใครอยากจะหลุดก็มาเลย
แล้วจะบอกเลยว่าเป็นโอกาสที่คนที่ชอบแต่ง หรือว่าคนที่ชอบสังสรรค์มารวมตัวกัน เพราะว่าปกติแล้วฮาโลวีนไม่รู้จะไปไหน
ใช่ แล้วบัตรถูกมาก 1,000 บาทเอง
ผมว่าพี่อ่ะไม่ได้คิดถึงต้นทุนเลย
ใครถูกไป ไม่ได้คิดเลยอยากให้คนมาสนุก
และพี่ชวนผมมาแล้วพี่ก็ไม่ได้คิดเลยว่าเราต้อง
<laughs>
มีรายได้ อันนี้คื
บอกว่าน้องไม่ขาดทุนแล้วกัน
องานการกุศลชัดๆเลยเนี่ยทำเพื่อชาวบ้านเลยเนี่ย
<laughs>
ซึ่งไม่ติดผมไม่ติดนะผมไม่ติดผมรู้สึกว่าถ้าคน
พี่บอก
enjoy ก็ถือว่าเป็นกำไรชื่องานอีกครั้งคือ
พี่บอกล้ม บัตรลัส
Bloodlust เนี่ยต้องอายุต่ำสุดเท่าไหร่ to drink
ก็ต้องทานเหล้าได้แล้วต้องมีการสแกน
21 คิดว่า1,000เพื่อมาดู เอาสุภลักษณ์เต้นบนลำโพงไม่ใช่บนลำโพงสิเต้นบนอะไรสักอย่างเนี่ยคุ้มแล้วขอบอก
จะ แล้วพอมัน